มีชาวบ้านที่จังหวัดชลบุรีเขามาร้องขออดีตสสจังหวัดชลบุรีนะคะว่าให้ช่วยสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาสสองสามีภรรยาค่ะโดยสองคนนี้นะคะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ไร้สิทธิสวัสดิการจากทางภาครัฐนะคะเพราะว่าไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ที่เพิงพักไม่มีเลขที่นะคะอยู่บริเวณหมู่ที่สี่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาในซอยพุทธโสธรบ้านเขาตะแบกค่ะนายขวัญเลิศพานิชมาศอดีตนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ศรีราชาค่ะว่าเขาพบคุณลุงคนนึงนะคะมาขอทานที่วัดเขาตะแบกเพื่อที่จะนำเงินที่ขอทานได้เนี่ยไปซื้อข้าวให้เมียที่ป่วยติดเตียงกินก็อยากจะให้ไปช่วยเหลือค่ะซึ่งหลังจากที่รับการร้องเรียนก็ไปพร้อมกับทีมงานนะคะได้มีการนำข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องไข่ไก่น้ำดื่มนำไปมอบให้กับนางแดงจันทนพิมพ์อายุเจ็ดสิบสามปีนะคะซึ่งกลิ้งตกบันไดจนเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะแล้วก็อาศัยอยู่กับสามีซึ่งก็คือนายจุกอายุห้าสิบห้าปีอยู่ที่เพิงพักหลังนี้นะคะ โดยนายจุกผู้ที่เป็นสามีเนี่ยบอกว่าต้องออกไปขอทานนะคะเพื่อที่จะหาเงินมาซื้อข้าวเลี้ยงภรรยาที่ป่วยติดเตียงมานานกว่าสามเดือนแล้วไอ้ครั้นจะไปหางานทำเนี่ยก็ไม่ไหวเนื่องจากว่าสูงอายุแล้วค่ะแล้วนางแดงเนี่ยนะคะภรรยาก็ป่วยติดเตียงความต้องการก็เลยคือก็คืออยากได้รถเข็นหนึ่งคันแล้วก็ไม้เท้าสามขาหนึ่งอันนะคะ โดยที่ผ่านมาค่ะทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่นะคะผู้ใหญ่ประพลพัฒน์ บอกว่า เคยได้พานางแดงเนี่ยนะคะไปทำบัตรประชาชนที่เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์แล้วแต่ว่าไม่สามารถค้นหาชื่อในสารระบบของกรมการปกครองจึงไม่สามารถทำสิทธิ์ต่างๆของผู้สูงอายุได้ค่ะรู้แต่แค่ว่าบ้านเดิมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะแต่พอค้นรายชื่อเนี่ยหาไม่เจอค่ะ และที่ผ่านมาทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ของตำบลหนองขามแล้วก็ทางเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ก็ได้ให้การช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของสองผัวเมียนี้มาโดยตลอดด้วยนะคะ